สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับ SAOLAOS เช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็ SAOLAOS ได้มานั่งในจุดอยู่มศนบหรือว่าโรงเรียนมัธยมมัธยมปลายได้เนาะอาจารย์
แม่นแต่ก่อนเอิ้นว่ามัธยม
มัธยมปลาย
ม.
เลย
ปลายนาโมง
มปลายนาโมงเนาะก็คือมาเบิ่งกีฬาของเด็กน้อยเยาวชนหั้นแหละเนาะพี่น้องเพื่อการเสริมเสริมสร้างแบบว่าภูมิต้านทานจากสารเสพติดหรือว่ากิจกรรมเพิ่นให้สร้างกิจกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะพี่น้องก็คือ SAOLAOS ก็ได้มาในอยู่จุดนี้ก็คือก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดเหลือเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดเหลือแล้วสิเป็นหยังแหน่นั้นเดี๋ยวสิให้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกแล้วก็กล่าวเอ่ยขึ้นมาว่ามีสิ่งใดขาดเหลือเดี๋ยวให้เชิญพี่น้องรับฟังนำอาจารย์เพิ่นเลยอาจารย์
โดยสบายดี
สบายดีเจ้า
นี่ อาจารย์ชื่อชื่ออาจารย์
เออ อันนี้ก็ในนามเป็นครูอาจารย์เนาะสอนอยู่โรงเรียนมศนบเมื่อก่อนเอิ้นว่า ม.ปลายนาโมงเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นรวมเข้ากันเนี่ยเป็นมศนบคนเดียวเนาะมัธยมสมบูรณ์อ่านาบ่เนาะอ่ามื้อนี้ก็มีความดีใจหลายที่ว่าทางช่องอ่าสาว
โดย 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 SAOLAOS คนนโมง
SAOLAOS คนนาโมงเนาะเพิ่นได้มาอ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งผู้ข้าเองก็เป็นครูคนหนึ่งที่ว่าอยู่ห่างไกลเขต
โดยโดย โดย
<coughs> ตัวเมืองหั้นแหละคันสิเว้าหนึ่งก็เนาะโรงเรียนก็ยังเป็นแบบโรงเรียนแบบบ้านๆเราอยู่หั้นนะ
โดย โดย
ความอ่าขาดตกบกพร่องก็หลายอันก็ก็ยังขาดพี่น้องเอ้ยเออบ่ว่าสิเป็นอ่าสื่อการเรียนการสอนบ่อุปกรณ์การกีฬาบ่
โดย โดย
หรือว่าทุนรอนจำนวนใดจำนวนหนึ่งในการพัฒนาโรงเรียนเนาะ
โดย
ก็ขอฝากฝังเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีอ่าความเลื่อมใสเนาะในการอืม
สั่งสาพัฒนาเนาะ
สร้างสาพัฒนา
โดย
อ่าโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสีเขียวให้เป็นโรงเรียนแบบอย่างก็ก็ขอเชิญเนาะให้พี่น้องประกอบส่วนหรือว่าประกอบอ่าทุนรอนทางช่องอ่า SAOLAOS
โดย
นำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
โดยทางงบประมาณเว้าเล่าๆไว้นี่ประมาณเท่าใดที่ว่าการกีฬานี่
เออก็แล้วแต่บ่บ่มีบ่มีบักแบนว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะเราบ่ได้เว้ากำหนดว่าคาดค่าราคาว่าเท่านั้นเท่านี้เฮา
โดย โดย
แล้วแต่พี่น้องสิสิให้เนาะอ่าเป็นหมากบานหน่วยหนึ่งบ่ก็ดีเป็นชุดกีฬาบ่ก็ดีจั่งซี้นะก็บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายเนาะสิเป็นอ่าหนังสืออ่าหนังสือภาษาอังกฤษบ่จั่งซี้
โดย โดย อ๋อ โดย โดย
นะถ้าว่ามี ມີບ່ອນໃດທີ່ມີອ່າແຫຼ່ງທຶນທີ່ວ່າຫຼືວ່າມີປຶ້ມເກົ່າຍັງເຂົາເຈົ້າບໍ່ອ່ານແລ້ວປຶ້ມເລື່ອງພາສາອັງກິດ ບໍ່ຫຼືວ່າພາສາລາວຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ
ໂດຍ ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງກໍເອົາມາມອບໄດ້ເນາະແຕ່ເຮົາຍິນດີຕ້ອນຮັບ ເນາະ
อ๋อ โดย โดย
ອ່າເພື່ອເພື່ອໃຫ້ເດັກນ້ອຍໃນໂຮງຮຽນນີ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ອ່ານອ່າ
อ๋อ คล้ายๆว่าสิเปิดเป็นแบบห้องสมุดแม่นบ่อาจารย์
ແມ່ນແມ່ນ ແມ່ນອັນໜຶ່ງກໍຢາກໄດ້ຫ້ອງສະໝຸດນຳ
โดยอ๋อเป็นห้องสมุด
ເນາະ ອ່າ ກໍຫຼາຍໆຢ່າງນະພີ່ ນ້ອງອືມ
โดย เรื่องเรื่องว่าคือว่าเล่นการกีฬานี่ก็คือเสริมสร้างภูมิ
ອືມ
ต้านทานหรือว่าภูมิป้องกันจากสารเสพติดเนาะ
ແມ່ນ ແມ່ນ
ที่หลักๆครูบาอาจารย์ให้นักเรียนที่ว่าได้เล่นกีฬากันเนาะ
ອືມ ການການສ້າງກິດຈະກຳກໍແມ່ນເພື່ອຕ້ານກັບສິ່ງເສບຕິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ
ก็ โดย
ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຮ່າງກາຍແຂງແຮງ
โดย
ອັນທີໜຶ່ງມາອັນທີສອງມາກໍຫັນປ່ຽນແນວຄິດຂອງຄົນ ລຸ້ນໃໝ່ໃຫ້ໃຫ້ມາຮັກການຫຼິ້ນກິລາເນາະ
โดย โดย
ເພື່ອຫ່າງໄກຈາກສິ່ງເສບຕິດຕ່າງໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ
โดย เพราะว่าโรงเรียนเฮานี่ก็สิเป็นโรงเรียนชนบทก็แม่นเนาะอาจารย์
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
สิเป็นโรงเรียนชนบทห่างไกลจากความเจริญก็แม่นเนาะก็คือ
ເຈົ້າ
อยากอยากเสริมสร้างหรือว่าอยากพัฒนาให้มันก้าวไกลกว่านี้เนาะ
ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ
เพื่อว่าให้เด็กน้อยนักเรียนสนใจในการทำการเรียนเนาะ
ແມ່ນ
บางผู้บางคนก็ยังแบบว่าเออยังแบบบ่แข็งแรงในด้านการเรียนพอปานใดเนาะ
ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າຍັງອາດບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າການສຶກສາມັນແມ່ນຫຍັງ
โดย
ການສຶກສານ່ະເພື່ອຫຍັງ
โดย
ອ່າແຕ່ວ່າດຽວນີ້ອາຈານໄດ້ໄປຝຶກມາແລ້ວໃນໃນເດືອນກ່ອນນີ້ມາ
โดย
ມັນເຂົາເຂົາເຈົ້າຈະເວົ້າເລື່ອງການສຶກສາເພື່ອການຈ້າງງານ
โอ
ເຮົາເຮົາ ຈະຫັນປ່ຽນໄປຫັ້ນ
้ โอ
ເອີ ຄືກັນ ກັບເຮົາຊິຈ້າງຄົນດຳນາແຕ່ເຮົາເປັນເຮົາເປັນນາຍຈ້າງເຮົາຕ້ອງຈ້າງຜູ້ເຂົາເປັນດຳນາ
้โดย โดย โดย
ເຮົາຈັ່ງບໍ່ຫຼຸບທຶນແມ່ນບໍ່
แม่นแม่น
ອັນນີ້ ຄືກັນເຮົາຢາກສ້າງບຸກຄະລາກອນໃຫ້ໃຫ້ມີຄຸນນະພາບ
โดย
ຢາກສ້າງນັກຮຽນເຍົາວະຊົນເຮົານີ້ໃຫ້ມັນມີຄຸນນະພາບ
โดย
ໄອ້ຢ່າງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍກໍໃຫ້ມັນເທົ່າທຽມກັບອັນທາງໃນເມືອງເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ນະ
โดย
ຄວາມຄາດຫວັງຂອງອາຈານແມ່ນແບບນັ້ນນະ
โดย
ອັນນະຄັນຊັ້ນມາຮອດນີ້ເນາະກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳພີ່ ນຳນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຊົມເນາະທາງຊ່ອງອ່າ SAOLAOS
โดย SAOLAOS คนนโมงเนาะพี่น้อง
ໂມງ ເນາະ
โดย
ມີຫຍັງກໍຝາກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ອ່າຂໍຂອບ ອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ
โดย ขอขอบใจหลายๆเนาะ คือ
ເອີ
ครูบาอาจารย์เพิ่นฝึกกำลังฝึกซ้อมเนาะ ฝึกซ้อมนักเรียนแม่ทางเพศหญิงเนาะ เพื่อว่าจะลงแข่งขันหรือว่าฝึกซ้อมบานบานเตะเนาะพี่น้อง ก็คือเป็นทีมแม่หญิงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือทีม ที่ บ้านเตาะเนาะอันนี้ คือเพิ่นสิมีการแข่งขันกีฬาในมื้อวันศุกร์นี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้ ผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ในการ เฮ็ดกิจกรรม กีฬาภายในโรงเรียนนี้เนาะถ้าท่านใดว่า อยากเป็นสปอนเซอร์แบบว่าสนับสนุนน้ำดื่มบ่หรือว่าอิหยัง ก็ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องก็คือเพิ่นจะ เพิ่นจะ แข่งขันในวันศุกร์ที่จะมาถึงนี่ก็คือมื้อนี้ก็คือวัน ที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าประมาณสามสิบเนาะพี่น้อง ประมาณวันที่สามสิบนี้เพิ่นจะมีการแข่งขันกีฬาเนาะ ก็เลยเพิ่นมีการเรียกร้องขอทุนขอฮ้อนหรือว่า ขอผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ ที่ว่า อยากช่วยเหลือ เด็กน้อยนักเรียนเนาะพี่น้องสาวจอย เอาสาวจอยก็มา จะมาเจ้าคือบ่ปากบ่ติง
มาแซ่ผู้บาทน้อยพี่น้อง
<laughs> มาเชียร์ผู้บ่าวสำน้อยสันว่าเดียวนี่
แม่
ป้า
แซ่ลาย
มาคู่มือบ่นี่
แม่มาคุยแซ่แซ่ผู้บาท
ป้า ติงมาเชียร์ผู้บ่าวสำน้อยว่า
แม่
เบิ่งที่ใส่ใส่เกิดแล้วนี่ก็ได้
ซานพี่น้องเอ้ย ฮะ
ใส่ใส่เกิดไปดำน้ำแล้ว
ป้า
โอ้ยโอบผิวค่ะ โอ้ผิว
โอผิว อันนี้คือเกิบหรือว่ารองเท้าที่สาวจอยมาเชียร์ผู้
แม่ แล้วผู้บาทพนักสิไปบานเนาะ
เอ่อเชียร์ผู้บ่าวสำน้อยจะมาคู่มือบ่แม่นบ่นี่
แม่มาคุมือ
ว้าถึงมาคู่มือเลย
ทำเมื่อ
คำยังเมื่อใครอยู่ดอกเฮือนเจ้าใกล้ๆเลี้ยวก็เห็น
แม่มันใกล้เนาะแม่
ใครอยู่ดอกเฮือนเจ้าใกล้ๆเลี้ยวก็เห็น
แต่ว่าผู้ชายหลาย
ก็นึกว่าเจ้าสิมา
แม่
เจ้าบ่ได้มาประชุมนำบ่
บอกไปไปซุ่มบ่
โดย นึกว่าเจ้ามาประชุมนำ
เคยติดเสื้อ
ฮะ
เคยติดเสื้อ
อืมแม่น ได้สี่คนหนึ่งมา
คุณไปบ้านเนี่ย
คน คนอื่นอยากเวียกสงสัย ก็คือเจ้าจอดแล้วมา เซลผู้ว่าสำน้อยหรือว่าเสียบาน
มันเงื่อนไก เบอร์เพื่อนไม่แคมทางเนาะ
เพื่อนเราก็ใกล้แน่นะเราก็เลยติดขอบสนามแบบคู่มือ
เบิ่งคู่มือคู่ไว้เพื่อนที่เมื่อเบิ่งครับของเมื่อเบิ่งคู่มือ
ทึง ทึงกรุ๊ปทึงวุดเนาะเตรียมพร้อมขนาดเลย
แม่มันแดดเด็กนะ
ค่ายค่ายว่าสีเขาเขาลงหวยได้ทั้งนั้น
แม่
ขึ้นเขาลงหวยได้ทั้งนั้น
ใส่ดำไห่ดำหน้าลงหัวลงห่องไปนั่งเนาะ
มามาเซลเขานั่นซื้อน้ำให้เขากินจักตุก
โอ้ยเขาเขาคำบอก คำบอกอยากเราไปซื้อ เขาถ้าเขาอยาก
<laughs> แม่นติ
ถ้าเขาอยากสิซื้อให้
โอ้โห มีการเขาอยากอีกได้พี่น้องต้องขอเราได้
เป็นพลังใจ เป็นพลังใจให้เขาเนาะ
เออเป็นนางเป็นกำลังใจก่อนเราอะเนาะ
ถ้าเขาอยากก็ซื้อให้กิน
คันอยากก็สิซื้อให้กินต้องขอเราเด้อพี่น้อง
แม่
ต้องขอ
นะนะฮักอยากค่ะ มาเถอะบอกเขาจัดงานเจพีเขาบอกซอย
ทางนี้เป็นบาน บานตีเนาะ ทีม แม่ยิงเนาะ มีแต่แม่ยิง
ถือมาบ่
อืม ทางนั้นก็อาจารย์
จะฝากเพื่อพักมาแล้ว
เตะส้ม มีแต่แม่ยิงเนาะอ่า โอ้ ยิงลูกโทษ ยิงลูกโทษพี่น้อง อืม ยิงลูกโทษนี่ คลิปนี้SAOLAOS ก็สิได้อำลาพระจากแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนิ่งๆให้SAOLAOSคนน้ำมุ่งเนี่ยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาพักผ่อนแล้วSAOLAOSก็สิกลับบ้านกับเพื่อนก่อนเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเป็นส่วนประกอบหรือว่าผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ ที่ว่าสปอนเซอร์ในการกีฬาก็ขอเชิญได้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เชิญได้บ่ว่า น้อยหรือหลายก็ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนำกันเนาะพี่น้อง เข้าโกไปแล้ว